สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ตัว Clamp Surface นะฮะซึ่งตัวนี้เป็น Clamp Surface ที่เป็นลักษณะของ low mass นะฮะจะเห็นว่า ตัวจุดวัดเนี่ยมันจะลอยเป็นลักษณะของเซนเซอร์ที่เปลือยอยู่นะฮะไม่ได้ติดกับตัววัตถุอะไร แล้วก็ตัวสายตัวนี้มันจะเป็นหุ้มด้วยลวดถักนะฮะก็จะทนพวกรังสี radiation ตัวนี้เรามี wire mark ให้ว่าเบอร์อะไรนะฮะก็จะติดตั้งได้ง่าย แล้วก็การใช้งานเนี่ยถ้าเราจะ clamp ตัวนี้ไปที่ชิ้นงานเราก็จะบีบนะฮะแล้วก็เอาตัวนี้ให้เซ็นเซอร์มันติดที่ชิ้นงานเลยนะฮะ ก็จะได้อุณหภูมิของตัว surface นะฮะ ทีนี้หากเรามี จำนวน 6 เส้นเนี่ยแล้วเราอยากจะเปลี่ยนจากการที่เราวัดชิ้นงานมาวัดอากาศเนี่ยทางเราจะมีตัวอะแดปเตอร์ให้นะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หลักก็คือวิธีใช้เนี่ยให้เรา เอาตัวเนี้ยนะฮะหนีบเข้าไปนะฮะก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะ หนีบเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็ เอา clamp เนี่ยล็อกไว้นะฮะก็จะเห็นว่า ตรงกลางเนี่ยเซนเซอร์มันจะ เปลือยอยู่ในอากาศนะฮะ ไม่ได้แตะกับอะไร แล้วก็เราเอาตัวนี้ห้อย ไว้ที่ตัว hanger เราอีกทีหนึ่งนะฮะหรือว่าจะเอาด้านหลังเนี่ยเกี่ยวไว้อีกทีหนึ่ง ก็จะกลายเป็นจากตัว clamp surface เนี่ยเป็น clamp air ได้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปหนีบตัว วัตถุนะครับ